อ่ะกราบสวัสดีพี่วิ่งน้องชาว vaper ทุกคนพบกับช่อง MeeN SIAM Vape สี่สิบแปด กันอีกแล้ว มาแล้วฮะ mod ยิงสด ก็จะได้มา พอดีว่าน้องน้องโจ้เขาขายต่อผม ซึ่งจริงๆแล้วผมผมก็กะจะโกงเขาแหละฮะ แต่ว่าพอดีว่า หลายๆคนส่งมาให้ผมรีวิวอะส่วนใหญ่ผมขโมยหมดแหละ <laughs> พูดเล่นนะ โอเค น้องก็อันนี้ละทีมแอดมินผมอ่ะ วันนี้ผมจะขอรีวิว mod ยิงสดเอ่อซึ่งผมต้องบอกก่อนเลยตั้งแต่ผมกลับมาจากทำงานเนี่ย หรือว่ากลับมาจากเลิกงานอะไรแล้วนะค่อนข้างทำการบ้านเป็นการใหญ่เลย ไม่อยากให้มีข้อผิดพลาดแม้แต่นิดเดียวครับ ไม่อยากเลย เนื่องจาก mod ยิงสดต้องบอกก่อน มือใหม่ไม่เหมาะเด็ดขาด และมีความอันตรายสูงมากนะฮะ ถ้าไม่เล่นแบบ ศึกษาข้อมูลเกิดผมอ่ะผมพยายามทำให้มันดีที่สุดแล้วกัน ไม่กล้าบอกว่ามันจะมีข้อผิดพลาดหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่จะอธิบายให้มันเข้าใจง่ายๆ เน้นๆ แน่นๆ เพราะฉะนั้นตอนนี้ไปดูแพ็กเกจกันเลยครับ ออกไป
คลิปวิดีโอช่องนี้จัดทำขึ้นเพื่อผู้ชมที่สนใจทางเลือกเลิกบุหรี่ไม่มีการขายไม่มีการแบ่งและไม่เหมาะสมกับเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีและไม่เหมาะสมกับผู้ใหญ่และไม่เหมาะสมกับคนแก่และไม่เหมาะสมกับใครเลยแต่ถ้าอยากดูก็กดไลค์ด้วยนะครับ
อ่ะมาครับ ต้องบอกก่อนว่า mod ตัวเนี้ย เป็น mod เอ่อ mechanic mechanic คืออะไร mechanic ก็คือการที่ตัวอะตอม ชนกับฐานเลย สมมุตินี่คือตัว mod นะ แล้วก็ pin ใต้ตูด เนี่ยเขาเรียกว่า mechanic ส่วนเอ่ออีกตัวหนึ่งเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าชื่ออะไร ซึ่งมันจะเป็นตัวอะตอมคั่นกลาง อ่าอันนี้จากยิงสดที่ผมดูมาคร่าวๆนะ ที่ที่มันจะมี mod คั่นกลางเอ่อมีตัวตัวเหมือนตัว ตัว pin ตัวเนี้ยคั่นกลางใช่ปะแล้วก็ปัก mod แล้วถึงผ่านผ่านอีกที ซึ่ง มันก็เหมือน save ความปลอดภัยขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวนี้สมัยเนี้ยผมเห็นแล้วล่ะว่ามี mod ยิงสดหลาย ๆ เจ้านะ ที่เอ่อ ที่ยังไงอะ ที่มากับใต้ตูดแผงวงจรอะไรเงี้ยอ่ะไปแกะดูแพ็กเกจกันเลยต้องบอกก่อนนะเนี่ยงานโคนนะฮะ อ่ะก็จะมากับแพ็กเกจแบบนี้ป๊าบอ่า นี่ก็แน่นอนฮะน่าจะเป็นทองเหลืองอะ วัสดุน่าจะเป็นทองเหลืองแต่แพ็กเกจดูดีนะ อืม เห็นเนาะ อ่ะผมจะให้ดูลายก่อนว่ามันเป็นยังไงอ่ะเนี่ยแหละฮะมอด ซึ่งตัวตัวพินเนี่ย น่าก็จะเป็นทองเหลืองมั้งแต่ แต่ผมว่าแม่งแบบมีความแข็งแรงมากอะตัวเนี้ย จำชื่อไม่ค่อยได้อะแต่ว่าจะพยายามนึกให้นะ อ่ะเขาจะมาเป็นขั้วสปริงแบบนี้อยู่แล้วนะฮะ น่าจะเป็นพินทองเหลืองชุบเงินมั้งเนี่ยเนี่ย ซึ่งตัวนี้ปรับได้นะฮะ อ่ามันจะมีสปริงอย่างนี้ใช่ไหมแล้วเวลาเรากดที่เขากดกันก็คือปึ๊ดปึ๊ดอ่า อย่างนี้นะ เห็นไหม อ่ะเห็นปะมันจะมีน็อตอยู่ด้านไหนไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่าอ่ะ แล้วก็สามารถปรับขนาดความยาวตามตัวของตูดอะตอมเราได้ ก็ถ้าเกิดตูดมันสั้นจีจริงๆพวกอะตอมตูดสั้นๆก็ไม่แนะนำให้เล่นยิงสดเท่าไหร่นะเนี่ยสปริงมันจะค่อนข้างคลายออกมา เนี่ยนะแบบเนี้ย เห็นไหมเดี๋ยวเดี๋ยวคลายดูนิดนึง ต้องค่อยๆนะฮะถ้าแกะจะหลุดออกมาเห็นไหมมันจะคลายได้ครับ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่าในกล้องอ่าน่าจะเห็นอยู่เนาะ เนี่ย ซึ่งตัวไหนที่เป็นแบบว่าพินมันจะสั้นๆหน่อยไม่เหมือนเจ้าพวกเอ่อตัวตอมไว้เท่าที่แบบงานแท้อะไรเงี้ย เนี่ย ซึ่งจริงๆแล้ว mod mechanic ก็คือเนี่ยแหละฮะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมอะไรผ่านให้ดูนะอ่าเห็นมือผมใช่ไหม เนี่ย เนี่ยแหละครับ และไอ้พวกคราบตะกันที่ผมบอกเนี่ยมันมาจากเนี่ยแหละฮะ ที่เขาเรียกกัน mod fade mod fade อ่ะ ไอ้ไอ้ไอ้เคยใช้ของเล่นของลูกหรือว่าตอนเด็กๆจำได้กันไหมที่ที่มันจะมีแบบพอเราใส่ถ่านไปใช่ป่ะ แล้วมันจะขึ้น mod fade เขียวๆแบบเนี้ย ทำไงจะเห็นวะ อ่ะแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอโฟกัสก่อนอ่ะเนี่ย จะเห็นอยู่เนาะเขียวๆซึ่งต้องเช็ดทำความสะอาดให้ดีนะแล้วก็ผมบอกเลยว่ามาแบบแข็งแรงทนทานมากแม่งหนักชิบหายหนักจริงๆแล้วที่จะเห็นเป็นรูๆอยู่นี่คือ อ่าเขาไม่ได้เจาะเล่นนะฮะ มันคือรูลมครับก็จะมีทั้งหมดสี่ทางซึ่งผมดูมาแล้วล่ะจะมีด้านนี้ด้านนี้เนี่ยฮะ อ่าแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะเจอแล้วจะได้ชี้ถนัดถนัดหน่อยอืม ก็จะมี นี่ เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมลองแทงแทงให้ดู อีห่ามองไม่เห็น อืมเนี่ยเห็นไหมมันจะมีรูระบายความร้อนเนี่ยฮะ mod fade ก็อย่างที่ผมบอกเนี่ย เนี่ยพวกคราบเขียวๆเนี่ยต้องคอยเช็ดทำความสะอาดนะฮะใช้พวกบัตโซก็ได้หรือพวกพวกที่ขัดเงาฮะ พยายามดูแลรักษานะและจุดสำคัญต่อมาคือ อะตอมฮะ ผมไม่อยากให้ค่อยเล่นงานโคลนกันสักเท่าไหร่หรอกพวกอะตอมอะนะ แม้กระทั่งมอสยิงสดก็เถอะ เนี่ย เห็นปะ อ่ะเห็นไหม เนี่ย ส่วนใหญ่อยากให้เล่นเป็นตูดพินที่มันเป็นแบบนี้มากกว่าครับที่มันยื่นขั้วยาวๆมากว่าตัวเนี้ยหน่อยนึงอะกว่าเฮลบีดอะแต่จริงเฮลบีดเล่นได้นะ ซึ่งถ้าบอกว่า เอ้ยพี่มันคลายน็อตได้ใช่ครับมันคลายน็อตได้แต่แต่ว่าเคยเจอกันนะเวลาหมุนหมุนอะตอมไรเนี่ยมันหลุดออกมาด้วยทีนี้เดี๋ยวน้ำยาเยิ้มหกเลอะเทอะกันอ่ะก็วันนี้จะใช้เป็นเจ้าตัวนี้แล้วกันเฮลบีด สีมันเข้ากันดีจริงๆไม่เข้าหรอกไอ้นี่มันออกเป็นทองเหลืองไอ้นี่มันออกเป็นทองเลย ท่านเห็นในกล้องอาจจะดูว่ามันคล้ายคลึงนะ เนี่ย MOSFET ก็คืออย่างนี้แหละฮะเห็นปะ ข้างในจะโล่งๆไม่มีอะไรเลย โล่งๆแบบเนี้ยเห็นมือผมใช่ไหมเนี่ยโล่งๆแบบเนี้ยอันนั้นแหละโอ้โหทีนี้เห็น MOSFET ชัดเนี่ยแหละฮะ MOSFET พยายามใช้งานพยายามดูแลรักษาองค์ประกอบหลักของยิงสดคือถ่านเลยครับ คือถ่านเลยถ้าใครไปใช้พวก เอ ดับเบิลยู ที แบบสีแดงหาเหวอะไรนั่นน่ะ ไม่อยากให้ใช้เลยฮะ แล้วก็อะตอมเนี่ย ถ้าสักแกนมันไม่เหมาะกับสำหรับผู้คอยเดี่ยวคอยอะไรนะ ที่แบบใช้ลวดเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยมันเหมาะกับสองคอยมากกว่าเพราะว่าการควบคุมการยิงไฟมันอยู่ที่ฐานและมันไม่มีประจุ แบบไม่มีแผงวงจรตัดตัดระบบอะฮะ พอมันไม่มีเนี่ยมันมันก็จะเกิดปัญหาที่ว่าปกติเราเล่นกล่องใช่ไหม ปกติเราเล่นกล่องเนี่ยเนี่ย กดให้ตายสิบวิก็ตัดไอตัวนี้ถ้าเกิดกดเกินไม่ตัดนะฮะร้อนร้อนจนบึ้มนะผมบอกก่อนค่อนข้างอันตราย แต่ก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรขนาดนั้นซึ่งจะแนะนำตลอดว่าใช้กล่องเถอะคือพอดี พี่ๆน้องๆเพื่อนๆผมเนี่ยโดนหลายล้านและไอชิบหายแม่งบอกมือใหม่ใช้ได้ใช่มันใช้ได้แต่มึงอธิบายเขาไม่ถูกอ่ะ เออ แล้วก็มาโจมตีช่องกูอย่างนั้นอย่างงี้ใช่ไงมึงเกลียดกูอยู่แล้วกูไม่ใช่คนขายอืม ก็ไม่เข้าใจแต่ก็ต้องขอบคุณเอ่อเอ่ยนิดนึงขอบคุณพี่อู๊ดสุดจัดประหลัดบอกหรือว่าจะเป็นพี่ชาคิซีนายทั้งคู่เนี่ย ผมบอกเลยผมไม่ได้รวยอะไรนะแต่ว่าก็อุดหนุนพี่เขาอยู่ตลอดมึงจะมีตังค์หรือไม่มีมึงสอบถามเขาได้ผมเริ่มเล่นตั้งแต่มือใหม่อ่ะตั้งแต่สมัยผมเล่นเอ่อ ตัวแรกๆน่าจะเทสลาสามแล้วก็อัลฟาสิบร้อยแปดสิบวัตต์ ก็มันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆกล่องผมทุกตัวนะโยนลงพื้นได้ทุกตัวผมเน้นเลย เนี่ยแหละฮะมันมีความจริงใจตรงนี้มันก็เลยอุดหนุนกันมายาวนานแล้วพี่เขาก็ค่อนข้างแบบ friendly อ่ะไอ้มีนมึง จะไปดูดตูดเบิร์นแต๊ะ ต้องต้องไอ้นี่เสียงนิดนึง <laughs> เอามาเข้าเรื่องแล้วจุดสำคัญอ่าเมื่อกี้ไปเรื่องเจ้าตัวนี้แล้วใช่ไหมมอส แล้วก็อะตอมอ่ะจุดสำคัญที่ผมบอกหัวใจหลักเหมือนกันคือเจ้าตัวนี้จะระเบิดหรือไม่ระเบิดก็อยู่ที่ตัวนี้เหมือนกันอ่ะ ถ่านนั่นเองซึ่งวันนี้ผมจะใช้เป็นนิสแดงซึ่งมันก็มันเขียนว่าต้องบอกก่อนนะว่ายิงสดอ่ะ เอ่อความจุอ่ะ เขาไม่ดูกันฮะเขาจะดูที่นี่ค่า A ยิ่งเยอะยิ่งแรง ที่เขียนเห็นที่เห็นเขียน ห้าสิบ เอ เนี่ยคือน่าจะมันสิบหรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แรก หลังจากนั้นอาจจะยิงสักยี่สิบ ยี่สิบห้าอะไรเงี้ยค่าแอมนะเพราะว่ากำลังไฟจ่ายสูงสุดอะโอเคชาร์จเต็มแรกๆมันมา ห้าสิบ เอ จริง แต่ใช้เป็นหลังๆสมมติว่าลดไป สิบเปอร์เซ็นต์ หรืออะไรเงี้ยมันไม่เหมือนกล่องปรับวัตต์นะถ้ากล่องปรับวัตต์ที่ใส่แบบสองก้อนอะไรเงี้ยคุณปรับร้อยวัตต์แม่งก็ยิงยิงนิ่งร้อยวัตต์เลยอืม ซึ่งอยากอยากให้ใช้พวกเอ่อเวฟเซลทอง ไม่ใช่สิไม่ใช่ ไม่ไม่เกี่ยวเวฟเซลทองไปทางกล่องเลยเวฟเซลดำ วี ที ซี ห้าหก อ่านิสแดงก็ไอพวกนี้จะแลกมาด้วยความจุที่มันเยอะกว่าแต่ว่าก็จะเบากว่า อ่าแล้วฐานที่มีอ่าคุณภาพหรือยี่ห้อก็คือพวกบัตบาร์อะไรแพงๆอ่ะที่แอมเขาแบบมาสำหรับยิงสดและตัวนี้ใช้ได้แค่ฐานหนึ่งแปดหกห้าศูนย์นะครับ ไม่มีเอ่อใช้สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ไม่ได้ซึ่งมันก็เพียงพอแล้วล่ะซึ่งวันนี้ผมก็ขอใช้เอลบีดในการโมแล้วกัน อ่ะต่อมา อ่ะพอเห็นขั้วอะตอมเรามันมันค่อนข้างจะสั้นอะนะแต่มันก็ใช้ได้แหละเพราะว่าผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ก็ถือว่ายื่นมาถ้าไปเจอตัวรีเบิร์ดนะแม่งจุ๋มลงไปเลยนึกออกจุ๋มมา <laughs> โอ้โหคำพูดโบราณเลยกูก็ผมจะขอปรับสปริง ให้มันยื่นขั้วออกมาหน่อยนะ อ่ะประมาณนี้ ให้พอแล้วก็สำคัญเลยคือ ใส่อะตอมก่อนใส่ถ่านนะครับ เพื่อความปลอดภัยเพราะถ้าเกิดเราเกิดถ่านตูดถ่านฉีกขาดเนี่ย แล้วเราเผลอไปใส่ใส่ถ่านแล้วก็ใส่ อะตอมที่หลังเนี่ยเราช็อตเรื่องใหญ่นะ ก็ผมบอกเลยคลิปนี้อันไหนถ้าผิดถ้าถูกก็ อย่าว่ากันนะฮะจะพยายามทำให้ดีที่สุดแล้วแล้วก็จะไม่อยากตัดเลยคลิปนี้จริงๆอยากให้ดูทุกขั้นตอน ว่าผมใส่ใจรายละเอียดค่อนข้างมาก เนี่ยฮะ อ่าเห็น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 พินตูดอะตอมเราอยู่ใช่ไหม อ่าเนี่ยแหละที่มันอันตรายตรงนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่แนะนำเลย ก็คือเอาขั้วบวกลงนะฮะ เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยจริงๆมันใส่ได้ทั้งสองด้านครับใช่ฮะ แต่ผมจะให้ดูสภาพเห็นอะไรไหม เห็นอะไรไหม เนี่ย เนี่ยแหละรอยตูดอะตอม อ่ารอยรอยตูดอะตอมที่มันชนกับถ่านเลย ยุบหมด ซึ่งอย่างน้อยเนี่ยพื้นที่มันกว้างฮะพื้นที่มันยังกว้าง แล้วคุณคิดดูซึ่งผมบอกให้ระวังแล้วถ้าคุณเอาขั้วบวกไปใส่แล้วเกิดมันฉลับตรงเนี้ยของคุณอะขาด ตรงเนี้ยของคุณขาดแล้วเกิดพื้นที่มันเล็กอะฮะ แล้วถ้าสะกิดไปโดนในตัวขั้วบวกกับขั้วลบแบบ ชนช็อตกันอะอะไรจะเกิดขึ้นอ่ะมันก็อันตรายแล้วฮะ ก็พยายามดูแล้วก็ปรับค่อยๆปรับค่อยๆจัดให้เหมาะสมนะ อ่ะพอใส่ถ่านเข้าไปแล้วก็ ปิดฝาได้เลยครับ พยายามใส่อะตอมก่อนนะครับ แพ็กเกจก็ผมถือว่าใช้ได้นะราคาก็ไม่ได้น่าเกลียด น่าจะ เอ่อเอาหลักร้อยอ่ะผมก็ว่ามันก็ได้ดีที่สุดเท่านี้แล้วล่ะ ไม่ใช่ไปเจอไอ้ร้านแบบปากกากที่แบบอื้อหือกูเห็นแม่งแถม เอ ดับเบิลยู แดงมาถามคำเดียวใช้แล้วยิงสด นึกออกไหมคนเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องอ่ะกูเป็นห่วงอ่ะอืม แล้วแม่งไปทำอย่างนั้นอ่ะ มันได้อะไรวะ อย่าว่าเลยมันช่วงโควิดขาจรมึงก็ยังขายแบบนี้เนาะ อ่ะเดี๋ยวไปดูเบอร์ลวดกัน อ่ะหลังจากผมใส่ลวดใส่สำลีเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็โอ้ลายมาเข้าอีกก็จะได้ประมาณนี้นะอาจจะรีบๆหน่อยดูอาจจะไม่ค่อยสวย อ่ะ แล้วก็ที่สำคัญคือหยดตรงกลางลวดนะเอ้าวันนี้จะใช้เป็นพันธุ์ไทยแอปเปิลแดงนะฮะ จะเน้นไปตรงกลางลวดก่อนเลย กลางลวดนะเนี่ย แล้วก็ย้ำนะฮะค่อยๆกดนะ กดปล่อยนะกดแล้วปล่อยเลยนะ อืมพอ เติมน้ำยา อย่างที่บอกฮะอย่าให้ค่าโอห์มมันต่ำแบบ มันอันตรายครับไม่อยากค่อยอยากให้ใช้สำหรับใครที่เก่งแล้วดีแล้วก็ยินดีด้วยฮะ คนอื่นที่เขาหัดเล่นเขายังไม่รู้ฮะเงียบเงียบไว้เหมือนเดิมครับ เห็นไหมกดปล่อย เห็นไหมมีแค่ปึ๊ดเดียวนะ อืม อย่าลืมนะดูมือผม อ่ะสมมติว่านี่คือนิ้วนิ้วที่เราจะกดแล้วกันอ่ะ ดูมือผม อืมเห็นไหม พอประมาณนะ อืม เน้นตรงกลางไปก่อนนะฮะ ผมว่าถ้าใส่เอเลี่ยนนะฉ่ำกว่านี้ แต่เผอิญว่าก็ช่วงนี้งบหมดนะฮะ พอดีเครื่องนี้ก็ยังไม่ได้จ่ายตังค์น้องมันเลยครับ <laughs> ดีว่าเออเรา เคยให้ความเป็นพี่เป็นน้องกันมันก็แบบเรื่องเงินมันเรื่องเล็กฮะมันไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับพวกผม แต่ว่าตอนนี้ใครมีสองพันแม่ยืมหน่อยพูดเล่นนะพูดเล่น <laughs> เอ้าเปิดต่อ นะ อืมได้ยินเสียงอะไรเปล่า ลั่นมาลั่นมาโอ้โหเป็นไง วุ้แต่แม่งหนักจริงๆอ่ะตัวเนี้ยยอมรับเลย โชคดีที่หมายเลยว่าศึกษามาแล้วว่าเอ้ยโจน้องซื้อเลยรุ่นเนี้ย คือไม่ใช่อะไรนะคือไว้จะค่อนข้างไว้ไว้เนื้อเชื่อใจร้านนี้ด้วยแหละก็ หมดราคาแบบ ไม่ได้แพงอะไรมากมายนะ แต่ว่าโอ้โหไม่ใช่แบบมอสสามสี่ร้อยเย็ดเป็ดเฮียอะไรก็ไม่รู้ แถมถ่าน เอ ดับเบิลยู ที เงี้ยโอ้โหกู ร้องว้าวเลย อืมอืมเดี๋ยวผมให้ดูนะ เอายังหนึ่งสองไป อืม นะขอขยับเปรนนิดนึงอืม อ่ะลั่นปะตัดสินเองนะ ลั่นไม่ลั่นคุณตัดสินเองนะฮะ อืมเดี๋ยวให้ดูอีก นี่ขนาดใช้แค่เป็นนิดแดงนะ ถ้าใช้โอ้โห อ่ะ อ่ะดู เห็นไหมอ่ะ เห็นละอองที่ผ่านมาไหมฮะ สุดยอดไหม <laughs> อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแถมให้อีกสองที เออแม่งสนุกเนี่ยแม่งลั่นดี อืม กูจะไม่ไหวแล้วกูแสบ อืมประมาณนี้เนาะแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตมาสูบสักปื๊ดหนึ่งให้ชมกัน เออ ประมาณนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเกลี่ยแต่งลวดนิดนึง ด้วยความที่แม่งแรงอะ ไม่ใช่ใช้ถ่านอะไรก็ได้นะเว้ยบอกถ่านห้ามขาดเด็ดขาดเด็ดขาดนะ ห้ามนะ ถ้าขาดปุ๊บถ้าเกิดว่าถ่านเราเพิ่งใช้แล้วเราเผลอไปทำให้มันขาดอะไรเงี้ยไม่ได้ตั้งใจแบบไม่ได้มาจากตัวเครื่องแบบอาจจะกระชากแรงอะไรเงี้ยอ่ะโอเคอันนั้น อันนั้นไปแรปใหม่ยังได้ฮะ ใครที่ไม่เคยแรปถ่านก็ก็มีอยู่ในในช่องผมนะ ลองไปดูกันได้ว่าแรปถ่านถอดถ่านอะไรยังไงประมาณนั้นแหละฮะ มีเคยเคยมีอยู่ ทำคลิปไว้อยู่อ่ะผมจะลองกับเจ้าตัว Hellbeat นะฮะ ก็ลวดฟิลแคปตันอย่างที่บอกอ่ะ ลองสักปื๊ดหนึ่ง แม่ถือแล้วมันเท่ดีเหมือนกันนะแต่อันตรายฮะ โอ้ โอ้ช่ำ ได้ยินเสียงไหม ลั่นชิบหายหมด อ่ะก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะก็อย่างที่อธิบายไปว่า อันไหนเราควรเล่นกับ ยิงสดถ่านตัวไหนเหมาะกับตัวนั้นตัวนี้อะไรต่างๆนานาก็จะอยู่ประมาณนี้ฮะ ก็ใครที่เอ่อมียิงสดมาครั้งแรกก็อยากให้แนะนำซื้อไอ้พวกกล่องที่มันปรับวัดวัดโอห์มได้วัดค่าแอมป์ได้อะไรเงี้ยฮะ วัดค่าความต้านทานลวดต่างๆหรือจะเป็นชุดคิดที่เขาเป็นแบบของเจ้าไพลอตหรือตัวเดด r บิทเอ่อไม่ใช่เดด r บิทของคอยมาสเตอร์ที่มันเป็นกล่องเหลี่ยมๆอะวัดเช็คค่าโอห์มอะไรให้มันโอเค work work แล้วก็จัดไปฮะ อย่างที่บอกนะไม่อยากให้โอห์มมันต่ำมากเอาพอดีพอดีฮะ แล้วก็ พยายามใช้งานอย่างระมัดระวังที่สุดนะฮะ ถ้าเกิดเดินทางไปไหนใส่กระเป๋าเฮ้ยกูจะออกเดินทาง ถอดถ่านออกแยกเก็บใส่กล่อง แบบนี้ ให้เรียบร้อย น็อตเนิร์ด ตัวอะตอมแยกกันออกให้หมดนะเพื่อความปลอดภัย มันจะได้ไม่มีการลัดวงจรแล้วเป็นข่าวโด่งดังว่า ช่อง MeeN SIAM Vape แนะนำให้เด็กใหม่ซื้อยิงสดอะไรต่างๆนานาจนระเบิดเงี้ยไม่อยากจะติดคุกนะเพราะฉะนั้นก็ฝากรบกวน ระมัดระวังกันด้วยนะฮะใครไม่รู้คอมเมนต์เข้ามาใต้ล่างได้ตอบทุกกรณีใครที่เป็น ติดตามช่องผมอยู่ก็จะรู้กูตอบหมดอะ ถามคำถามเดิมยี่สิบรอบกูก็ตอบมึงยี่สิบรอบอะ แต่อย่าขออนุญาตใช้คำที่มันสุภาพหน่อยนะก็เนี่ย ก็ฝากไว้ด้วยกับมอดอืมซึ่งตัวนี้ผมว่าโอเคเลยสวย เสียดายเนาะถ้ามาทองแบบเจ้าตัว Hellbeat เนี่ยแจ๋วเลย อ่ะก็วันนี้ก็สำหรับ MeeN SIAM Vape สี่สิบแปด ขอลาไปก่อนฮะเนื่องจากติดภารกิจติดงานด้วยช่วงนี้ก็จัดคลิปกันไปเต็มๆไปเลยอย่าลืมนะ ค่อยๆศึกษาไปกับมันฮะ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆครับ แล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ให้ผมช่องผมด้วยจะได้มีการรีวิวบุหรี่ฟ้าทุกอย่างอีกต่อไป จะได้มีอยู่ต่อนานๆอ่ะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ รักษาสุขภาพกันด้วยนะ bye bye เอาไป อ่ะมามุมนี้แล้วกันนะฮะ จะได้แบบว่าเห็นแบบ ชัดๆเต็มๆอันนี้หน่อยอ่ะ ซึ่ง ผมจะใช้เป็น Helbi อ่า แล้วก็จะใส่เป็นลวดเอ่อฟิลแคฟตัน แกน สองจุดห้า พันห้ารอบ และสำหรับใครที่พี่ๆน้องถามกันมานะฮะ ก็ คือผมไม่ใช่ช่องขายไง แต่แต่แต่ถ้าใครอยากได้ก็ อาจจะเอามาเป็นทุนในการทำช่องอะไรเงี้ย ก็ก็ก็อาจจะขอคิดอีกทีหนึ่งดูก่อนนะฮะ ว่าจะเอาไงอ่ะกฎข้อแรก คืออยากให้ใช้กล่องในการ burn ไฟมากกว่าครับ นะ อยากให้ใช้กล่องในการ burn ไฟมากกว่า เพราะว่า ไม่อยากให้ใช้ mod ยิงสด burn อะนึกออกไหม อยากให้เช็คค่าโอห์มอะไรให้เรียบร้อยก่อน ซึ่งจริงๆอันเนี้ยโอห์มมันก็ยังต่ำถือว่าผมสำหรับผมนะ ถือว่ามันก็ยังต่ำอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมใส่กล่องให้ดูอ่ะ มันก็อยู่ประมาณนี้ฮะ เห็นบอ อ่า ศูนย์จุดหนึ่งสาม ซึ่งผมก็ถือว่ามันยังต่ำอยู่นะ อยากให้สัก ศูนย์จุดหนึ่งห้า คืออยากให้ใช้กันระวังระวังมากกว่าครับ จริงๆ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งหนึ่งสอง ก็ก็ก็ถือว่าถัวๆกันไปนะ ก็อย่าให้ต่ำไปมากกว่า อยู่สักศูนย์ ศูนย์จุดเก้าหรือ หนึ่งจุดศูนย์ เนี่ย เอ้ยหรือ ศูนย์จุดหนึ่ง เนี่ย ผมก็ไม่แนะนำละ นะฮะ เพราะค่อนข้างอันตราย อ่ะแล้วทีนี้มาสำหรับใครที่ อ่าโอ้ยอย่างที่บอกใส่อะตอมก่อนนะ แล้วค่อยใส่ถ่าน อันตรายนะ อะไรที่ save ได้ save นะครับ อ่ะ ซึ่งตัวนี้เป็นลวดปั๊ม ไม่ปั๊มพ่อ <laughs> ปั่นใช้เองอ่ะ เวลาจะ burn กับกับ mod เนี่ย ผมบอกเลยนะ อันตรายนะ คือแบบคือถ้าร้อนอ่ะ คุณต้องพักอ่ะ แล้วจะกดแป๊บเดียวจริงๆอ่ะ เดี๋ยวผมให้ดู เนี่ย ได้ยินเสียงไหม เนี่ย ค่อยๆนะ ค่อยๆ นะ เริ่มแดงและเรื่อมาแล้ว เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดแฟลชนะฮะ ปิดแสงหน่อย จะได้เห็นกันชัดๆ อ่ะ ชัดไหม เห็นไหม ถ้ากดปื๊ดนี่ไปเลยนะฮะ อืม ผมรู้สึกว่าด้านนี้มันแรงกว่า มา มาแรงกว่าก็จะค่อยๆหนีบ โอ้ย ไม่ถนัด ไม่ค่อยเคยได้ใช้ฮะ เดี๋ยวนะ อืมถ้าด้านนี้มาไวกว่าเราก็มาค่อยๆหนีบนะฮะ ถ้าไม่มีแหนบเซรามิกก็ใช้พวกอะไรไขควงปัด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 เบาๆนะ อ่า ประมาณนี้ให้มันแดงร้อนพร้อมกันมาจากตรงกลาง อ่า พอนะ หยุด แล้วก็หมุนถ่านออก ถ้าเกิดคุณจะใช้กับ มอด mechanic พวกนี้ทำอะไรต้อง safe ครับ จะจะว่าผมบ้าว่าอะไรว่าไปเถอะฮะ เพราะว่า ผมเน้นความปลอดภัยสำหรับพี่ๆน้องช่องผมดีกว่าครับ แล้วเดี๋ยวรอลวดเย็นตัวแล้ว ผมจะมาใส่สำลีเลยแล้วกัน เดี๋ยวไปดูตอนใส่สำลีเลยฮะ